สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะพี่มีร้านจะมาแนะนำนะแต่ก่อนอื่นนะครับเจอน้องดิคือวันนี้นะพี่เจอน้องแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนมากที่ที่เข้ามาหาพี่ครับคือผมก็อยู่เซิร์ฟพิเศษนี้แหละครับโอ้โห มาเต็มเลยคิดเดี๋ยวน้องได้ออกคลิปพี่แน่นอนครับคนดูพวกนี้นะครับโอเคก็ส่วนนี้นะครับพี่มีร้านกดเพชรมาเนี่ยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นร้านอะไรแล้วก็วิธีการขั้นตอนอะไรยังไงนะครับผมมันก็ไปดูกันเลยครับน้องช่อโอเคครับก็เป็นร้าน Tnz นะครับผมหรือว่าร้านที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะ Tnz Shop พวกนี้ครับก็คือร้านนี้นะครับผมก็เป็นการแบบว่าเออเห็นไหมเขาก็รับรับแบบว่ารับกดเพชรฟรีนะโดยที่ไม่ต้องเข้ารหัสเลยนะครับก็คือเขาจะ give เพชรให้คือ give เพชร give gem นะครับก็คือจะโอนเพชรไปให้เลยนะครับโดยที่น้องไม่ต้องให้รหัสครับเป็นบริการง่ายๆเลยนะครับก็ใครที่อยากแบบว่ากลัวโดนโกงกลัวโดนเกลียนนะครับก็ทำตามพี่ได้เลยนะครับก็ขั้นตอนแรกก็คือให้น้องนะครับมาดูราคาเติม Robux กันก่อนนะครับนี่ก็ราคาตามนี้ Robux เลยแล้วก็จะมีพวกราคา gift item ด้วยนะครับก็เพชร rate เจ็ดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆดีกว่าเราเติมอีกนะครับเขาก็จะโอนเพชรมาให้เรานะครับสำหรับเกม Anime Fighting ไม่ใช่อ่ะอันนี้ครับผมก็มีเกม Anime Fighting ด้วยนะครับทุกคนอันนี้เป็นเกม All Star Tower Defense นะครับเดี๋ยวพี่จะมาลองให้ทุกคนดูเลยกันนะว่าขั้นตอนในการเติมจะเป็นยังไงนะครับโอเคให้ทุกคนนะครับทักไปหาคนที่เขาชื่อว่าซื้อ Robux ทักมาผมนะครับก็ทักไปเลยครับโอเคผม ผมสนใจนะเออผมเขียนครับผมสนใจครับอ่า give เพชรเขียนไปต้องเขียนให้ถูกนะ give gem นะครับเออ give gem นะครับเขียนอย่างนี้ไปเลยนะครับ เอาผมจะใช้สักร้อยยี่สิบบาทนะครับผม rate เจ็ดนะทุกคนครับโอเค ก็ใส่เขาเลยครับผมแล้วก็รอเขาตอบนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค แล้วเราก็นะครับเตรียมเข้าแอป True Money Wallet รอได้เลยนะครับก็จะได้โอนตังค์ให้เขานะท่านผู้ชมครับมา เขาก็จะบอกว่า โอ้ยเข้ารอเลยเหรอยัดขี้เอามาเขาจะบอกว่านะครับถ้าได้ครับถ้าสนใจก็โอนเงินมาตามช่องทางนี้ได้เลยครับบัญชี Wallet แล้วก็นี่ครับตามนี้เลยก็จะมีชื่ออาทินนท์อาทินันอะไรอยู่นี่ครับแล้วก็มีมีบัญชีธนาคารมีครบหมดเลยนะนะคนนี้โอเคครับพี่ก็จะเลือกที่จะโอน True Money Wallet ไปแล้วกันนะเพราะว่าดูเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคก็ให้น้องนะครับเข้าของทางด้าน True Money Wallet ไปเลยนะครับแล้วก็เขาว่าโอนเงินนะครับโอเคแล้วก็ให้น้องนะครับเขียนเบอร์โทรเข้ามาเลยนะครับแล้วเขียนเบอร์เสร็จใช่ไหมครับก็ให้น้องครับเขียนอ่าใส่บัญชีโอนเงินไปนะครับผมก็ โอเคครับผมตอนนี้นะครับพี่ก็โอนให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็จะเข้าไปในนี้นะทุกคนเดี๋ยวพี่ส่งสลิปไปเขาก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ครับทุกคนพี่ก็ทำการนะครับส่งสลิปไปให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับพวกพี่เติมร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ตามทำตามนี้ก็ผมก็ง่ายๆครับแล้วจากนั้นแล้วก็ก๊อปลิงก์ไปเลยครับผมแล้วก็มาวางตรงทางด้านของ Google นะครับ โอเควางไปเลยครับทุกคน เพิ่มโอเควางไปเลยครับแล้วเราก็เข้าเกมเขาก็จะเอาเพจให้เรานะครับก็เป็นการบริการง่ายมากๆเลยครับทุกคนไม่ต้องเสี่ยงแบบว่าเอา ไอ ดี Pass ให้เขาเลยนะครับก็คือเขาจะโอนเพจมาให้เราเลยเลยนะครับผม rate เจ็ดนะทุกคนครับแล้วก็พี่สนใจ Anime Fighting มากๆครับทุกคนส่วน All Star ก็ไม่อยากเติมแล้วครับพอดีแบบรออัปเดตมาใหม่ครับทุกคนพอดีไม่รู้อะรออัปเดตมาใหม่นะครับนู้นน่าน่าจะใกล้มานะครับสำหรับ All Star นะครับท่านผู้ชมครับโอเคนี่ผมก็เข้ามารอเลยนะครับผมเติมนี้โอเคเขาก็จะโอนเพชรให้เรานะครับดูก่อนส่งสลิปไปแล้วโอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับในการเข้าเกมปั๊บ เพชรตอนแรกผมมีอยู่สองพันหกสิบเอ็ดเพชรนะครับเราเขาโอนมาให้ก็จะมีสองพันแปดร้อยกว่าเพชรนะครับโอเค รอเลยนะครับผม แล้วก็รอคุณคนนี้เขาเติมให้นะครับแปดร้อยยี่สิบเพชรใช่แล้ว แล้วบอกด้วยนะว่าเข้าแล้วนะครับเผื่อเขาไม่รู้นะทุกคนครับเออ ต้องบอกเลยนะเผื่อเขาไม่รู้ครับท่านผู้ชมโอเคครับผม นี่ครับทุกคนได้มาแล้วนะครับแปดร้อยกว่าเพชรนะทุกคนโอ้โหร้านนี้ Tnz Shop นะทุกคนครับโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะเนี่ยเลยเจ็ดเลยนะครับใครที่สนใจอยากเติมเพชร All Star Tower Defense ก็แนะนำร้าน Tnz Shop เลยนะครับผมก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้มาอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับ Discord นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องให้รหัสเข้าไปนะครับเขาก็จะเติมให้ทุกคนแล้วนะครับสำหรับร้านนี้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะขึ้น rate ราคาให้ตรงรูปภาพอีกรอบหนึ่งนะครับผมโอเค นี่ก็ตาม rate ราคานี้เลยนะครับสำหรับ All Star Tower Defense นะครับโอเคก็แล้วก็สำหรับใครที่อยากอุดหนุนร้าน Tnz Shop นะครับก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคพี่ไปแล้วนะครับน้องชอแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับน้องชอบ๊ายบายแล้วครับผม